เอาไปได้นะคะ ถามได้จ้า
อ๋อถ้าเป็นไกด์เขาคิดเท่าไหร่อะครับป้า
นี่ไงลุงไก่
อ๋อ
สุดยอด จะได้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่อง
ลุงไกด์คิดเท่าไหร่
อันนี้แล้วแต่พิจารณาให้เอง
จ้ะ แต่มีเพื่อนขึ้นไปก็ดี
เฮ้ยลิงที่นี่ดีนะไม่มาแย่งกับมือ
ไม่แย่ง
เออไม่แย่งมันกินอย่างเดียวลิงพวกนี้
โอ้ลพบุรีนี่แบบว่าลุมเลยครับ
เนี่ยเขากินมารยาท
นี่ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย
ใส่มือยื่นให้กับมือก็ได้
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นั่งบนรถเขาไง
แสดงว่ามันน่าจะอิ่ม
มันไม่ค่อยเอากล้วยเท่าไหร่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ๋อ
กล้วยเดี๋ยวนี้มากล้วยมันก็แปลกปกติมันก็
มันชอบอะไรครับ
ปกติมันก็ วิ่งเข้าใส่นะ
เออ มันก็วิ่งเข้าใส่นะ
แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยกิน
แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เป็นไงก็ไม่
หน้าฝนหรือเปล่าครับฝนตกปะ
ไม่ใช่มัน
ส่งให้กับมือก็ได้ตัวไหนนั่น เอ้ยไม่ได้แล้วก็ลง
เลือกเองดีกว่า <laughs>
หนังเพื่อนดิ
โคตรแจ๋วเลย
เออนั่นแหละ
ถ้าเป็นลพบุรีนี่แบบว่าลุมเลยนะครับ
ตัวน้อย
อืม
ลุมแย่งเลยครับ แล้วขนมอันนี้มันลิงมันชอบเหรอครับ
ขนม
ขนมเป็นบางวันแต่ถ้าถั่วแล้วถ้าเราจะถ่ายรูปไปลูก
ก็ไม่ค่อยกิน ถ้าถั่วแล้วก็ลืมเลยแต่ถั่วมันแพงนะดิ
ถั่วมันก็ลุมเลย
ถั่วมันชอบ
ถั่วที่เป็นถั่วฝักยาวเหรอครับ
นี่ไงเนี่ยถั่วเปลือกเนี่ย
เนี่ยถั่วลิสงเนี่ย
อ๋อมันชอบถั่ว
ชอบสุดๆเลยแหละ
นั่นแหละกัน สุดๆเลยถั่ว มันจะมาลุมเราเยอะ ทีนี้ก็กลัวลุม ไว้ก่อนได้ค่ะ
มันน่าจะมีป้ายบอกทางขึ้นนะขอดิ
นี่ไงคะ
อ๋อก็มี
เจือจาง
ทาง <laughs> เดี๋ยวจางแบบ
ขนาดผมขี่ชะลอแล้วผมยังไม่ได้สังเกตเลย
<laughs> เรากำลังถ่ายเดี๋ยวนี้ อยู่ข้างบนก็มี
ลองถั่วไหมหนุ่ม
เอาเลยหยิบเอาเลย
เท้า
หยิบเอาเลย
เดินรอบเขาไอ้ก้าวมันก็ตามตูด ไป วนมาเนี่ย
นี่โลภซะด้วยสองอัน
เก้า เก้าคนด้วยเก้า
ลิง
โอ้
เดินไปรอบเขามันก็เดินตามไปรอบเขานั่น
เอาเลย
ตัวผู้ ถ้ามันกินเสร็จถ้ามันหมดแล้ว มันจะทรยศ
ทำไมทรยศคือ
แยกเขี้ยว
อ๋อ เดี๋ยวดูยังไงตัวผู้ตัวเมียครับ
นี่ไงตัวผู้ที่นั่ง
ดูส่วนไหนของมันนะ อ้าวไปซะแล้ว
อ่านไม่ขับก็เข้าอีกแล้ว ด่าตัวเมียได้
เอ้ากลัวเฉย
เลย ไม่ค่อยได้กินอ่ะผม
อ้าว
มาได้สองลูกแล้วมันก็ไปแล้ว ตัวผู้จ้องอ่ะ
ตัวผอมแสดงว่า
ไอ้หนูดูนั่นน่ะหน้าผากมันโดนกัด
โอ้
มันกัดกันเอง
มันไม่กล้าเข้ามาเอา
ระแวง ไปแกไปไปเอาเร็วๆเออหยิบลูกหยิบ
ฮะ
โอ้โหไม่ค่อยตะกะเลยนะมึงเนี่ย
นี่แล้ว อ๋อตัวเมียมันจะมีนมห้อย
ใช่ นะตัวผู้ นะนี่ตัวเมียโน้นน่ะที่มีนมแดงๆเนี่ย
ๆอ่า
ตัวเล็กไม่กล้าเข้าแล้วถ้าตัวผู้นั่งอยู่ตัวเล็กจะไม่กล้าเข้า
เด็กๆซ่อนอยู่ในป่า เร็ว
นั่นฮ่าฮ่าไม่ทัน
เร็ว
ทัน น่ะน่ะน่ะดูพี่น้องมาเล่นกัน
อืม แล้วมีลิงตายไหมครับว่า
ตายเราไม่เห็นหรอก
มันไปเข้าไปตายในป่าใช่ไหม
ใช่ถ้ามันรู้มันหมดเลยมันก็เข้าไปในป่า
อ๋อ แล้วเคยเจอแบบซากลิงอะไรไหม
ไม่รู้ดูนะ
<laughs> ไม่เอา
ปัก
ที่ระยองที่ระยองมันมีแบบคนล่าลิงด้วยนะครับเขาส่งสมองลิงไปขาย
ก็ที่นี่ไง
แต่โดนจับหมดแล้ว
ที่เนี่ย
ที่นี่ด้วยเหรอครับ
ที่นี่เนี่ยลุงไกเนี่ย
เห็นแต่ที่เห็นที่เป็นข่าวที่เป็นที่ระยอง
โอ้ที่นี่ ตอนนี้ระบาดปลาอีกแล้วปลาสามวัดเอาอีกแล้ว
เฮ้ยขาชา ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ ต้นไม้บังนึกว่าจะสุด จอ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  ไปแล้ว ไปเลย ไกด์ นำทางไปเลย ถามทาง เขาบอกว่าขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว แต่เขาเดินกลับลงไป ไปไม่ไหว ไปแล้ว พ่อลูก ไหวไหมกู ไปแล้ว คนหรือลิงร้องแรงกว่ากัน คนก็ร้อง ร้องเพราะเหนื่อย ส่วนลิงก็ ร้องนึกว่าเดินมาหาให้อาหาร จากบันได สู่ทางหิน เอาแล้ว ตายก็ตาย นั่นไง ร่วงอีกแล้วน้ำ สัตว์เอ้ย ขาดน้ำน่าจะตายก่อน หลบเร็ว หลบหลบหลบ ถ้าโดนลิงกัดนี่คือ กลับทันที โอเค แม่งไม่หลบเอาโชว์กูด้วย เสร็จแล้ววะ2 วิเองเมื่อกี้ เฮ้ย เสร็จยัง เสร็จแล้วก็หลบดิ เฮีย ชันสุด มาทำอะไรวะเนี่ย ไม่ขึ้นแล้วเหี้ยขึ้นไม่ได้หน้ามืด ดูทางขึ้น โอ้ อีกนิดเดียว ไป ความชัน กี่องศาเนี่ย เกือบจะเที่ยง เกือบจะเข็มเที่ยงอีเหี้ย ถ้าจะชันขนาดนี้ ทีละสเต็ป ตกลงไปก็คือ อยู่คนเดียว คนเดียวโดดๆ กับภูเขาลูกนี้ ครึ่งทางละครึ่งทางละ โอ้ สัตว์เหม็นขี้ลิง ความชันอีกสักหนึ่งรอบ นี่น่าจะครึ่งทางละ เฮ้ยทำไมในวิดีโอมันดู เหมือนใกล้ยังวะ จุดทางขึ้น ซุ้ม เป็นซุ้มขายอาหารลิง ไหนวะรถ กูอยู่ไหน บริษัท เหมือนจะใกล้ความเป็นจริง เห็นปลายฟ้าแล้ว ไม่มีต้นไม้แสดงว่ายอดเขา น่าจะใช่ ถ้าไม่ใช่นี่ก็เฮียละ นั่ง น่าจะใช่ละ น่าจะใกล้แล้ว เห็นธงแวบๆข้างบน ในที่สุด ในที่สุด ถึงสักที ไอ้เหี้ยไปไงต่อเนี่ย แล้วในรูปเขาไปยืนตรงนั้นได้ไงวะ ตรงนั้นน่ะ ที่มีคนมายืนถ่ายรูป มันไปได้ไงวะ มันไปทางไหน กูอยากจะรู้ ทางขึ้นมีทางเดียว อย่าบอกนะว่าไต่หินไปตรงนั้น เฮ้ยจะมืดแล้ว ถึงแล้ว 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 พอกันทีกับการเดินเที่ยว ฝนตกแล้ว ฝนเริ่มตกตอนขาลง หมอกมาแล้ว หนาวๆเลยหมอก จุดกำเนิดของหมอก ปีนยังไงวะเนี่ย มันขึ้นกันยังไงวะเนี่ย ตาย ขาขึ้นปวดน่อง ขาลงปวดเข่า เข่าแม่งรับทุกดอกของทุกบันได โดนเข่าเต็มๆ แก่แล้วอย่าหาขึ้น อย่าหาเที่ยว อย่าหาเดินเที่ยว